คดีนี้ตำรวจยังจับไม่ได้เพราะมันเพิ่งเกิดเมื่อวานแต่ผมเชื่อว่าไม่เกินฝีมือตำรวจฮะปาดคอคนป่วยติดเตียงซึ่งผมถือว่าเหี้ยมมากเพราะมันแทงเขา7-8
ค่ะ อืม ค่ะ
แผลแล้วคุณป้าท่านเนี้ยที่นอนตายอยู่ในบ้านเนี่ยชื่อว่าป้าศรีไพรเมื่อวานจำได้ใช่ไหมผมลืมบอกคุณผู้ชมไปก็คือตอนที่ป้าแกโดนแทง7-8 แผลแกป่วยติดเตียงแล้วมันจะมีเยป้าอยู่คนหนึ่งถูกไหมฮะซึ่งจะเข้ามาเป็นคนคอยดูแลใช่ไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อว่าอะไรนะนิตยา
ป้านิตยา
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นิตยาเนี่ยถูกพาไปชี้จุด ทีมงานลองเปิดวงจรปิดนิตยาก่อนก็ได้จ้ะตอนที่นิตยาเนี่ยขี่รถเข้าออกบ้านของคุณป้าศรีไพรเพราะป้าศรีไพรแกป่วยติดเตียงและปรากฏว่าเงินหายไป 7,500 ส่วนนิตยาเนี่ยถึงคิวจะต้องคืนเงิน
ค่ะ
7,500 จนกระทั่งสุดท้ายไปเจอวงจรปิดซึ่งนิตยาอ้างว่าเขาต้องขับมาดูแลให้ข้าวให้น้ำถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ตอนพาไปชี้จุดว่านิตยาเธอกลับมาตอนบ่ายกลับมาตอนเย็นน่ะเธอทำอะไรยังไงตรงไหนบ้างปรากฏนิตยามีการโวยวายทะเลาะกับทางเจ้าหน้าที่เหมือนกับตำรวจก็บอกเฮ้ยไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องเสียงดังใส่ร้อนตัวเหรอจำได้ไหมอ่ะเปิดเสียงสักนิดหนึ่งก็ได้เนี่ยในนี่คือภาพเมื่อวาน
ต้องทำอะไรมั่งครับ
เนี่ย
ต้องมาทำเสียงดัง ไม่ได้กล่าวหาว่าป้ากระทำผิดเลยนะเพียงแต่ว่า
ล่าสุดคุณผู้ชมครับ 5:40 ตำรวจสภ.บ้านโป่งลงไปยังบ้านป้านิตยาเดี๋ยวดูภาพใหม่เลยนะฮะ แล้ววันนี้ตำรวจเนี่ยเขาไปเรียกป้านิตยาและสอบถามว่ารองเท้าที่ใส่ไปวันดูศพคือคู่ไหน รถคันไหนป้านิตยาออกมาจากบ้านแล้วก็มีการบอกว่าตัวเองใส่รองเท้าคู่นี้และรถสกูปปี้สีขาวตำรวจขอยึดรองเท้าแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เอาไปตรวจ DNA โดยเบื้องต้นเห็นบอกมันมีนี่อันนี้ตอนมาเอารองเท้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และยังไงเม
ก็คือ
มันมีตอนโวยวายโวยวายด้วยใช่ไหมวันนี้
ตอนโวยวายนี่อยู่ในห้องสอบค่ะ
เดี๋ยวดูนะฮะอันนี้ตอนเก็บหลักฐาน
ใช่
นี่คดีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมฮะ คือต้องบอกงี้สักนิดหนึ่งคือคนที่โดนฆ่าปาดคอก็คือทางด้านของคุณศรีไพร
ค่ะ
ถูกไหมเมแล้วเงินหายไป
ใช่ป้าศรีไพร
7,500 นิตยาก็เพิ่งเล่าให้ฟังว่าตัวเองก็ยืมเงินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมและจะเอามาคืน
ค่ะ
เนี่ยมันแปลกตรงนี้ฮะแต่ไม่ได้บอกว่านิตยาผิดนะ ล่าสุดไปโรงพักต่อเลยเกิดอะไรขึ้นพอไปโรงพัก
ค่ะก็ลักษณะของ ตำรวจนะคะพอนำตัวไปที่โรงพักเนี่ยนะคะจริงๆก่อนไปโรงพักมีให้สัมภาษณ์ไปจะฟังไหม
เอามีด้วยเหรอเปิดสักนิดนึงก็ได้ตอนมาล็อกตัวนิตยาจะไปโรงพัก
ค่ะ ทีมข่าว ใช่ค่ะเพราะทีมข่าวไปสอบถามว่ามีอบังมาคุยเรื่องเงินกู้หรือเปล่าเนี่ยค่ะป้าแกตอบเรื่องนี้
กังวลอะไรไหมคะทางนี้
แม่มีผู้ต้องสงสัยในใจไหมคะเห็นบอกว่าวันจันทร์แม่เห็นวัยรุ่นใช่ไหมคะ
อืม
ด้านหลังบ้าน
เห็นว่าสองคนเหรอคะหรือยังไงคะเห็นหน้าเขาชัดไหมคะตอนนั้น
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ชัด
แม่ทีนี้ไอ้บังที่เข้ามาหาแม่ตอนช่วงบ่ายนี่เป็นใครอะคะ เขามา
แม่ก็ไม่ทราบเมื่อไหร่คะ
ไอ้วันที่ก่อนเจอศพอะค่ะแม่
วัน ที่ 16 อะค่ะ ช่วงบ่ายบ่ายครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
อืม
เขามาพูดอะไรกับแม่คะเห็นเขาขี่รถเข้ามาหาแม่
ครับอาบังนี่คือคนมาเก็บเงินกู้แต่ไม่ได้เข้าไปที่บ้านคนตายใช่ไหมเมย์เขาก็เลยถามว่าเอ๊ะรู้จักอาบังไหมต่อมาเอาภาพไปที่โรงพักแล้วเปิดเต็มจอเลยก็ได้นะฮะเห็นบอกว่าตอนสอบปากคำนิตยาเคร่งเครียดและทีมข่าวได้ยินเสียงนิตยาลอดออกมาจากห้องสอบโดยบอกป้าไม่ได้ทำพูดกี่ครั้งป้าไม่ได้ทำคุณไม่ต้องพูดจะมาบอกว่าป้าฆ่าล้างนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมแกนะถ้าแกไม่ได้ทำนี่จับผิดตัวก็ซวยนะตำรวจเปิดเสียงหน่อยเนี่ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้า
ตอนนี้ป้ามีหนี้กับเขาไหม
ก็มีหนี้ที่โดนโกงไงแล้วป้าก็ผ่อนกับเขาทุกเดือนแล้วโทรถามไอ้เกสรสิ ป้าก็บอกว่ามีเท่าไรป้าก็ผ่อนเท่านั้น ไอ้นี่ตายป้าก็ต้องผ่อนอยู่แล้ว ไปเกี่ยวอะไรกันไหมมันไม่เกี่ยวหรอกว่ามาป้าฆ่าล้างหนี้มันไม่ใช่เลยป้าได้ยินเมื่อวานป้าก็เลยมาบอกก็หนี้ทุกทั้งหมดอ่ะ ที่ว่าโดนโกงอ่ะป้าขอผ่อนมันพูดว่าป้าฆ่าล้างหนี้ ปัญญารู้สึกจะอ่อนป้าก็เลยโมโหไง ชาวบ้านจะรู้ได้ไงว่าป้าน่ะคุยกับเจ้าของเขาว่าไงอ่ะ
ป้าเจอบังไหม
ป้าเจอบังไหม ป้าเจอบังไหม วันนั้นน่าจะเจอบัง แต่ไม่ใช่บังคนนั้น แต่ป้าก็ไม่ได้ปิดป้าก็ไม่ได้ปิดโทรศัพท์ มันอาจจะแบตหมดหรืออะไรป้าก็ไม่รู้ป้าไม่ได้ปิดโทรศัพท์อ่ะบางทีก็แบตหมดป้าวางไว้ไม่ได้ใช้มันก็แบตหมดป้าไม่รู้อันเนี้ย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นฉันไม่ได้ทำ
ผมยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ต้องมานี้หรอกไม่ต้องมาบังคับอะไรหรอก จะติด100 ปี1,000 ปีก็ช่างมันแต่ป้าไม่ได้ทำ
GPS ในโทรศัพท์ป้าถูกปิด ด้วยมือ ซึ่งเช็คกับทางบริษัทแล้ว
ไม่มีอ่ะไม่มีถูกปิดด้วยมืออ่ะป้าไม่เคยปิดไม่ ป้าไม่รับหรอกยังไงป้าก็ไม่รับป้าไม่ได้ทำ
ผู้ชมฮะนี่ฮะป้าแกวีเลยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเมย์เห็นบอกป้าเดินออกมาจากห้องสอบใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนทุ่ม
เห็นเหมือนตำรวจจะรู้เรื่อง
10 นาที
GPS อะไรสักอย่างนี่แล้วไงต่อเมย์
เนี่ยผู้สื่อข่าวพยายามไปถามอีกนะคะว่าทางตำรวจเนี่ยต้องเรียกสอบปากคำบ่อยเลยป้านิตยาก็ตอบแกว่าตัวเองเป็นคนใกล้ชิดแต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำจะพูดกี่ครั้งก็ต้องบอกว่าไม่ได้ทำเพราะครอบครัวผู้ตายก็เชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำเพราะสนิทกันเรื่องเงินที่หยิบยืมมันเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีปัญหากันในเรื่องนี้และยืนยันว่าไม่ได้ทำค่ะ
คุณป้าเป็นยังไงคะ เมื่อกี้เห็นคุยกับตำรวจเสียงดังเลย โดนกดดันหรือเปล่าคะ
ไม่
คุยเรื่องอะไรกันบ้างคะแม่มีการถาม เห็นว่ามีถามถึงบังด้วยใช่ไหมคะสรุปวันนั้นเราได้เจอบังไหมแม่จ๋า
เมื่อกี้ประเด็นที่ทางตำรวจถามเราหลักๆเป็นเรื่องไหนคะ
ไม่
ไอ้นั่นหน่อย
แม่เครียดไหมหลังจากโดนตำรวจสอบหลายครั้งแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่า
เราอยากบอกอะไรไหมแม่ว่าเราไม่ได้ทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนยันอีกรอบ
ก็ไม่ได้ทำอะค่ะ
คุณผู้ชมครับคดีนี้คนดูก็อย่าเพิ่งไปตัดสินป้านะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคือตำรวจก็อย่าไปยัดข้อหาแล้วผมเชื่อว่าตำรวจไม่จับมั่วนะเพราะประเด็นคือมุมหนึ่งป้าอาจจะเป็นเหมือนคนแก่ที่แบบก็กูไม่ได้ทำอ่ะมึงจะมาสงสัยอะไรกูมีสิทธิ์จะโมโหถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าทีมงานมีภาพอินเสิร์ตประตูไหมเพราะบ้านของสาวป่วยติดเตียงเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่ามีรอยงัด
ใช่ค่ะ
แล้วนี่อันนี้เปิดให้ดูสักนิดนึงใช่ไหมเมย์
ใช่ประตูค่ะมีรอยงัดค่ะ
แล้วที่เมย์บอกเมื่อกี้บอกกับพี่ตอนระหว่างที่กำลังเปิดเสียงเห็นบอกมีคนเห็นวัยรุ่นผ่านมาแถวนี้เป็นยังไงเมย์อันนี้คือผังที่เราทำให้ดูเมย์
ใช่ค่ะ ใช่
ทางที่จะเข้าไปห้องคนป่วยติดเตียงเนี่ย
ค่ะก็จะเห็นว่าลักษณะตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ซ้ายมือนะคะประตูหน้าบ้านแล้วก็สีแดงก็คือจุดที่พบศพของคุณยายศรีไพรประตูหน้าบ้านเปิดเอาไว้ด้วย1บานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซ้ายมือ นับจากซ้ายนะคะ1 2 3ประตูตรงจุดนั้นก็มีรอยงัดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยรอยงัดตรงนี้นอกจากนั้นถ้าไล่มาทางฝั่งขวามือค่ะหน้าต่างตรงห้องคุณแพรวขวามือด้านล่างนะหน้าต่างก็เปิดประตูหลังบ้านด้านบนขวาก็เปิดด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดของบ้านตอนที่เกิดเหตุ
ไม่เพราะของป้าไม่ต้องแงะ
ป้าไม่ต้องแงะ
ถูกไหมป้าไม่ต้องแงะนะอันนี้ถ้าพูดให้ความเป็นธรรมกับป้านิตยาคือแกไม่จำเป็นต้องแงะเพราะแกเข้าออกได้ตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ห้องอ่ะของคนที่ป่วยติดเตียงอ่ะมันเหมือนกับโดนงัดแงะ
ใช่
และเอาจริงคือ อ้าวแกก็เป็นคนดูแลทางด้านสีไพรมาตั้งนานถูกไหม
3 ปี
ถ้าแกจะฆ่าแกฆ่าไปตั้งแต่ต้นดีกว่าไหมถูกไหมอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนิตยานะกระแสสังคมเพิ่งไปตัดสินเขานะเพราะเรื่องนี้ก็แปลกๆสมมุติว่าถ้าเกิดวัยรุ่นมันเข้ามาจริงๆถูกไหม เพราะเราเห็นวงจรปิดแค่มุมเดียวตอนรถที่วิ่งมุ่งหน้าไปที่บ้านแต่ไอ้มุมอื่นๆน่ะมันยังไม่มีไง
ใช่ค่ะ
แล้วคนร้ายมันอาจจะไม่ได้มาแค่ในตามเส้นวงจรปิดก็ได้ถ้าสมมติคนร้ายมันเข้ามาแล้วมันมางัดแงะแต่กล้องวงจรปิดจับไม่ได้มันก็มีสิทธิ์นะฮะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่า
ค่ะ
ญาติเขาเชื่อไหมเมย์
คุณเกสรเป็นน้องคนกลางของคุณยายศรีไพรผู้ตายบอกว่าจริงๆป้านิตยาเนี่ยคุณเกสรไม่ติดใจสงสัยเลยคิดว่าเขาไม่น่าทำแน่นอนเพราะตลอด3ปีที่ผ่านมาป้านิตยาแกก็ดูคุณยายศรีไพรเป็นอย่างดีมาโดยตลอดขนาดเปลี่ยนแพมเพิร์สให้มีอุจจาระมีอึเนี่ยแกยังไม่รังเกียจเลยป้อนข้าวป้อนนมให้
ญาติคนตาย เห็นไหม มันมีอันนึงอะ ที่เมย์บอกว่า 7,500 ป้าเอามาคืนแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านของญาติอีกคนนึงน้องสาวผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าเงิน
ใช่ป่ะ
7,500 เนี่ยจริงๆถ้าเกิดดูตามไทม์ไลน์เนี่ยทางด้านของป้านิตยาเห็นบอกว่ายืมไปวันที่13กรกฎาคมก็จริงแต่วันที่16กรกฎาคมช่วงบ่ายเอามาคืนให้แล้ว 7,500 คืนให้กับคุณยายผู้ตายนี่แหละคือจะฝากให้กับคนในครอบครัวที่ยืมมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาตอนบ่าย 4 โมงเย็นจะมาอาบน้ำให้คนตายคุณยายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เลยมาเจอศพที่ว่า
นี่เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันญาติเขาไม่ได้สงสัยนิตยานะ
ใช่แล้วญาติบอกอีกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมาเจอศพบ่าย 4ใช่ไหมคะแต่ตอนเที่ยงเนี่ยตอนที่คุณป้านิตยาแกเข้ามาป้อนข้าวเนี่ยเห็นว่าป้านิตยาแกโทรมาบอกญาติแล้วว่าเห็นผู้ชายวัยรุ่นวนเวียนอยู่ที่ด้านหลังบ้านแต่พอป้านิตยาแกขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเห่า
อ้าว
วัยรุ่น2คนนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้
นี่ คืออันนี้ตำรวจต้องฟังป้านิตยาบ้างนะไม่ใช่จะไปจ้องล็อกแกอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้ไอ้วัยรุ่นเนี่ยคือปริศนามีภาพอินเสิร์ตหลังบ้านไหมทีมงานรู้สึกเดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะมีใช่ไหมภาพหลังบ้านมีไหม
ค่ะ
เพราะป้าแกแจ้งตั้งแต่เที่ยงว่าเจอวัยรุ่น
ใช่เจอวัยรุ่น
แล้วประเด็นก็คือป้าคืนเงินไปแล้ว และ อ๋อแต่เงินหายนี่หว่าเม
แต่เงินที่อยู่ในกระ เงินเนี่ยที่อยู่ในใต้หมอนของคุณยายศรีไพรเนี่ยในกระเป๋าใต้หมอนเนี่ยมันหายไป
หาย นี่ไง
7,500 ที่ป้านิตยาฝากไว้นี่แหละ
เพราะฉะนั้นคือป้านิตยาแกเป็นนิสัยยืมแล้วคืนยืมแล้วคืนซึ่งอย่างที่บอกถ้าแกฆ่าแกฆ่าไปตั้งแต่หลายปีแล้วแต่ประเด็นคือพอแกคืนเสร็จแล้วมันมีวัยรุ่นป่ะเม
ใช่ เนี่ยแหละเขาแล้วเขาโทรบอกป้านิตยาแกโทรบอกญาติตั้งแต่เที่ยงด้วยนะคะ
นี่ ฝากคุณตำรวจด้วยนะฮะถ้าผิดตัวนี่คือเรื่องใหญ่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตำรวจยังไม่จับใครแต่ป้าเนี่ยเป็นเป้าแต่อย่าลืมนะหลังบ้านคนเข้าได้นะฮะแล้ววัยรุ่นนี่ฮะที่นักข่าวไปดูแล้วญาติคนตายดันไม่สงสัยนิตยาด้วย
ยังไม่จับใครค่ะ ใช่
อันนี้เริ่มแปลกแล้วคดีนี้เอาฟังเสียงญาติเนี่ยฮะ
เห็นเป็นยังไงคะ
ไม่ได้เข้าไปดูเพราะเห็นเลือดไม่ได้แล้วตำรวจเขาก็กั้นด้วยเขาไม่ให้เข้าวันที่กลับมาตำรวจเขากั้นเชือกแล้วเขาไม่ให้เข้า
อืม อืม เราได้มีการสอบถามนิตยาไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาเป็นคนเจอคนแรก
เขา ไม่ได้สอบถามเพราะตอนนั้นเขากำลังอยู่กับตำรวจกันอยู่
อืม
เพราะพี่มาทีหลัง
อืม ทีนี้เมื่อวานเห็นว่าทางตำรวจเหมือนพานิตยา มาที่นี่ด้วยว่าจะชี้จุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่มา ตอนเขาพามาพี่ไม่อยู่
อืม ได้ดูบ้างไหมได้เห็นคลิปเห็นอะไรบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
อืม
เพราะพี่ไม่อยู่แล้วพี่ก็ยังไม่ได้ดูอะไรเลย
อืม
ยืมไป
นี่คุณผู้ชมแล้วประเด็นคือเงินนะมันถูกเก็บกับคนติดเตียงเลยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยคือป้าจะฆ่าเพื่อเอาเงินตัวเองกลับมันก็ไม่มีเหตุผลนะไอ้อันนี้ไม่รู้เพราะนั้นตำรวจก็ต้องดูดีๆนะฮะคดีนี้หรือเอาจริงมันมีคนอื่นที่เข้าหลังบ้านหรือเปล่าเพราะบ้านมันมีรอยแงะเอาวงจรปิดนิดนึงก็ได้ที่เห็นป้านิตยาออกบ้านเมกี่โมงนะ
ค่ะ ตอน 11:51 น.ค่ะก็จะมีรถสกูปปี้ไอที่ว่านี่แหละแล้วก็จะมีลักษณะแต่งตัวเหมือนกับป้านิตยาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ทิศทางก็คือไปที่บ้านของคุณยายศรีไพรก็น่าจะไปเพื่อที่จะป้อนข้าวตอนเที่ยงนี่แหละค่ะตอน 11:51 แล้วถ้าจากรายงานของญาติคุณเกษรเมื่อสักครู่นะคะก็คือป้านิตยาโทรบอกตอนเที่ยงว่าเจอวัยรุ่นแถวบ้านคุณยายศรีไพรเนี่ย
เอาประมาณนี้
ค่ะ